ของตัวเองนะ
ตัวเองนะเว้ย เซตแรกอ่ะ10 คนอย่าลืมนะ
ผมไม่ต้องหาศพเนาะ
อย่ามึนนะเว้ยเพื่อน
ชนเลยเจอศพไปชุบ
อย่ามึนอย่ามึนอย่า
เอ้ยไอเซต3อ่ะไอที่ไล่ชนรถอ่ะมึงชนช่วยรถประมูลหน่อยนะเว้ย ชนรถช่วยประมูลหน่อยนะไอเซต3อ่ะ ให้ปืนรถประมูลเล่นง่ายๆนะ
มึงกลับมารวมตรงป้ายเขียวได้ปะมาเล่นตรงป้ายเขียว
ขอลั่นลั่นนะ
เปิดน้ำเงินหน้าคุก
ไปเขียว
ป้ายเขียวมาป้ายเขียว มาป้ายเขียว
ไอ้คานมา
มาโซนป้ายเขียว โซนป้ายเขียวอย่าหลุดนะ
ป้ายเขียวจะไปทำไมหน้าธนาคาร
เดี๋ยวมาป้ายเขียว
ป้ายเขียวนะมึงอย่าหลุดโซนนะกูบอกว่าป้ายเขียวนะ
ไอเซต10ไอเซต3ช่วยเพื่อนหน่อยยิงไอบัมรถประมูลมันด้วย
ป้ายเขียวก่อนนะเพื่อนเล่นตรง
กูอันนี้กูอันนี้กู
ไอมาวินมึงสั่งลงนะไอโปเต้มึงสั่งลงนะ
ยิงให้ตกก่อนเลยรออยู่
แทงใหม่มาเต้นเขาคนนึงอ่ะ
มันก่อนเบิร์นมันไปก่อน ยิงมันก่อนไล่บีบมันลงรถก่อน
สติสติสัมปชัญญะ
รถสี่มันนะ
เฮ้ยเวทเอาหน่อยเว้ย
โฟกัสรถคันไหนบอกเพื่อนด้วยนะต้องโฟกัสรถคันไหนอะ
ขยับมาป้ายเขียวดิเพื่อนขยับ
แปดแดงแปดแดงโฟกัสแปดแดง
ป้ายเขียว
แปดแดง
ควันตุยแล้วพี่ไอแปดเขียวควันตุยแล้วไอแปดเขียวควันตุยแล้ว
ขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ไอแปดเขียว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 
ไอแปดเขียวไอแปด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 
เราไม่ได้
ความไปถึงยังไง
เอ้ยไม่ยังล่วง
มึงฟังกูนะมันมีแบ่งเซตอยู่บนเขากังหันนะเว้ยมันมีแบ่งเซตอยู่บนเขากังหันนะ
ระวัง EMP นะ
มันมีเซตนึงอยู่บนเขากังหันนะ
นี่อยู่
เฮ้ยที่ผมขับ
ตรงกลางเห็นปะ
มึงเลี้ยงเพื่อนดิไอไปกลางลงเลยไปกลางลงเลยไปกลางลงไปกลางลง
ลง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 ดิลงมาดิ
เอาเลยปะลงเลย
นี่ผมกำลังไปผมมาซ่อมรถกำลังไป
ไปกลางลงเลย
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ล่องมีแต่มันนะจับลงล่องหน่อยนะ
ให้ปืนมันเล่นยากๆหน่อยปืนบนรถมันน่ะ
เห็นปะรถตามอยู่ยิงได้ยิงได้เปิด
เงินเปิดน้ำเงิน
หน่อยไฟกลาง
ลงเลยพี่
หน่อย
โอ้พ่อเก่งเป็นลูกข่างไอ้หน้าหี
ปาก VP ยิงหน่อย
มันจับกู
เอาศพไปดิเอาศพไป เฮ้ยมึงเอาเพื่อนด้วยดิ
เขียวหรือศพวิ่งมาใบเขียว
ไปเบิร์นไป
เบเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเยอะ
คานไปชนอยู่ชนอยู่
ๆเพื่อนเยอะๆหน่อย
กาไฟโง่ๆตัวเดียวเลยเห็นปะกาไฟโง่ๆเลยตัวเดียวเลยเห็นปะ โง่ๆเลย
ไปลอย
แล้วฟังโอโปจะไปยิงที่
ฝั่งโฮมโปรนะ
ผมไม่ต้องนะ
แล้ว
ผมเอาไปซ่อมนะ
ยิงเบรกดิยิงเบรกหน่อยดิ
ไอ้กูตกรถนะอยู่ในวงเลย
เราจุบแล้ว
ได้ปะ
ซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำฟังเขาเห็นปะ
มึงรีเพื่อนนี้มึงหาเพื่อนนี้รีเพื่อน
วอน้อยคนในวอน้อยรีเพื่อนหน่อย
สองลงดิเซตสองลงดิ
ต้องมาลงหลังบ้านมันนะถ้าจะเอาศพเพื่อน
พังนะพี่รถพังนะ
สั่งเซตสอง
มึงทะลุไปเล่นตรงบ้านมันเลยมึงทะลุไปเล่นบ้านมันเลยเล่นบ้านเล่นบ้านมันเลยเล่นตรงบ้านมันนะ
ลงหลังบ้านมันนะได้ศพเพื่อน
เวรีเพื่อนมึงรีเพื่อนมึงรีเพื่อน
รถประมูลเขาจะพังนะอยู่ดาวเทียม
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำซ้ำ
ไอ้กู
ตายกูตายกูตาย
ผมดึงคนมาสองคนเนาะอยู่กับผมสองคันสองคน
หาเพื่อน
คันสามคนพังนะ
ปืน
เซตสองลงหน่อยเซตสองลงหน่อยเซตสองลงหน่อย
อยู่หลังพี่ดิวหลังพี่ดิวพี่ดิวหลัง
เยอะดิมึงรีไปเยอะดิมึงรีไปเยอะดิไม่ตายไม่ตายไม่ตายรีไปเยอะดิ
บ้านนี้หลังบ้านมันอ่ะ
เอ้ยมึงหาเพื่อนดิหาเพื่อนหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิ
พุ่งในพุ่งในพุ่ง
เดี๋ยวมึงรีเพื่อนเดียวกูแคสมารีเพื่อนเดียวหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนเดียว
รอพี่หาเพื่อนเยอะดิ
ปืนโฟกัสไปกลางปืนโฟกัสไปกลางก่อนได้ปะปืนโฟกัสเอ้ยมึงหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งยิงหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนอย่างเดียวเลยมึงหาเพื่อนอย่างเดียวหาเพื่อนอย่างเดียวอย่าตีหาเพื่อนอย่างเดียวตอนเนี้ยมึงหาเพื่อนอย่างเดียวเลย
ชุบแล้ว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 
หาเพื่อนอย่างเดียวมึงหาเพื่อนอย่างเดียวฟังกู
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
หาเพื่อนอย่างเดียวหาเพื่อนอย่างเดียวฟังกูนะหาเพื่อนอย่างเดียวนะเอาเพื่อนอย่างเดียว
เพื่อนก่อนหาเพื่อนชุบเพื่อน
ลงเยอะๆหน่อยพี่ลงเยอะๆหน่อย
เฮ้ยฮัลโหลใครวงนอกเราเราอยู่ตรงรางรถไฟ
เพื่อน เอาเพื่อนอย่างเดียวนะเอาเพื่อนอย่างเดียวนะ
หน่อยตรงรางรถไฟ
กูเจอตัว
รถไฟ
ไหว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 เรื่อยๆเรื่อยๆ
รีสู้รีสู้รีสู้ไหวไหวรีสู้รีสู้ไหว
ขึ้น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 
ไหวไหวรีสู้รีสู้เพื่อนไปรีเพื่อนไป
ได้ศพจับศพถือคาตีนไปเลย
โดนฟีดอยู่
ไอ้เรื่องผมถือปืนนี่ถือปืนนี่
ไปดูศพเพื่อนหน่อยตรงกลาง
ถือปืนถือสไปเขียวถือปืน
เฮ้ยล้มล้ม
มึงรีเพื่อนนี้รีเพื่อนนี้รีเพื่อนนี้
เพื่อนเลยทำศพหน่อยมึงต้องทำศพหน่อย
คุยมึงไอ้ที่แก๊งเวนคุยอะไรมึง
เป็นคุยแหละเป็นคุยแหละเป็นคุยแหละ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 
ไปกลางฟังถนนหน้าคุกเว้ยได้ยิน
ไปกัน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 ไป
ควายเหี้ยโง่ควายจ่อหรือหมา
ลงวิ่งทะลุไปวิ่งทะลุไปถนนหน้าคุกวิ่งทะลุไป
ไปยิงกลับมายิงให้กูก่อนดิกลับมายิงให้กูก่อนตรง
ไอซีโน่ไอซีโน่ช่วยดิซีโน่ช่วยทางรถไฟก่อน
เฮ้ยมึงกลับมาช่วยยิงตรงกลางก่อน
เราไหวเราไหวรีเพื่อนรีเพื่อนหาเพื่อนเดิน
ช่วยตัวเองแล้ว
รีสู้รีสู้ไหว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 
ไปเขียวโหล
ไอ้เพื่อนเขียวสวย
รีเพื่อนเยอะมึงรีเพื่อนเยอะวิ่งหาเพื่อน
หาเพื่อนหาเพื่อนไหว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 สวยสวยไหวคนเราเยอะ
ยิงหน่อย
คนเดียวออกมาใครอ่ะหัวเหลือง
ชุบชุบชุบ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
หัวเหลือง
กลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อยเดี๋ยวไปเอาศพให้
เฮ้ยศพมาฝั่งโฮมโปรเอาศพมาฝั่งโฮมโปรฟังกูยืดศพมาฝั่งโฮมโปร
ยิงไม่ชุบเพื่อนอ่ะ
ฝั่งโฮมโปร
เพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ยืดศพมาฝั่งโฮมโปรยืดศพฝั่งโฮมโปร
ศพบอกไปดิศพเยอะมากศพเยอะมาก
รถเขาจับกูสามคันเลยเขามีรถสามคัน
ของโปอย่าหูดับ
ไม่ตาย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 
ปืนหน่อยเดี๋ยวศพเป็นปืน
มันชุบอมันชุบอมันชุบอมันชุบ
ศพเป็นปืนหน่อยเดี๋ยวศพเป็นปืนหน่อย
ยืนศพเอาศพบอกเอาศพบอก
เปลี่ยนปืนเดี๋ยวศพเปลี่ยนปืนเดี๋ยวศพเปลี่ยนปืน
อีกเดินไปเรื่อย
ยืดศพมาฝั่งโฮมโปร
เล่นตามที่คุยกันไว้ดิมึงเดินกลับไปดิมึงเดินกลับไปเดินกลับไปได้ศพแล้วเดินกลับไป
ชุบต่อใครที่เกิดชุบต่อ
ไหวแล้วมึงดึงศพมันออกไปมึงดึงศพมันออกไปมึงดึงศพมันออกไปไหวแล้วเวทเวทฟัง
ไหวไหวในวอลเราไม่ลดในวอลเราไม่ลดเลยไหวไหวไหว
ไม่ตาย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 
กลับบ้านเวทกลับบ้าน
ไปเขียวหน่อย
อย่านัววออย่านัววออย่านัววอ
ปืนตามศพด้วยปืนตามศพด้วย
ถือศพเปลี่ยนปืนได้ยินเปล่าฮัลโหลเวทถือศพเปลี่ยนปืนเลย
มาป้ายเขียว
ปืนบ้านหน้าคุก
มาเปลี่ยนบ้านเส้นด้านล่างเส้นด้านล่างมายิงให้กูหน่อยเส้นด้านล่างเส้นด้านล่างเนี่ย
ไอ้ย้ายบ้านได้เลยเพื่อนบ้านฝั่งหน้าคุกเลยมากลับบ้านมา
ถือศพทุกคนเปลี่ยนปืนถือศพทุกคน
เฮ้ยปืนนาโนฝั่งหน้าคุกดิ
กลับบ้านมาฝั่งหน้าคุก
อุ้มถือปืนไว้ไอ้ตีอุ้มถือปืนไว้
กากเกินไอ้เหี้ย
กูมาฝั่งหน้าคุก
ฝั่งหน้าคุกฝั่งหน้าคุก
กาก
คุยอะไรแล้วไม่คุยแล้วพี่กลัวไม่คุยแล้วคุยแล้ว
ประกาศหลังเสาแดงนะหลังเสาเขียวอุ้ยผิด
มาหน้าคุกมาหน้าคุกมาหน้าคุกเลย
หลังเสาเขียวสองศพตรงพุ่ม
ตีกระสุนนะ
ศพเปลี่ยนปืนให้หมดถือศพเปลี่ยนปืนเราไหวแล้วว่าเราไหวแล้วถือศพเปลี่ยนปืน
มันยืนยิงฟรีอยู่เนี่ยฝั่งดินเนี่ยปืนมันยืนยิงฟรีอยู่ฝั่งดินเนี่ย
มันตายเป็นสิบมันตายเป็นสิบ
พี่ได้กูดิพี่ได้กูดิพี่ได้กูดิกูซ้ำกูซ้ำพี่ได้กูดิ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ถือศพเปลี่ยนปืนเวทเวท
ป้ายเขียวหน่อยป้ายเขียวหน่อยป้ายเขียวหน่อย
ไม่มาเล่นมึงกลับมาบ้านได้ปะกลับมาหน้าคุกได้ปะกลับมาป้ายเขียวเพื่อน
มึงหาเพื่อนหน่อย
กลับมาให้หมด
ป้ายเขียว
ทางกูกลับมาหน้า
ไอ้ดำไม่ใช่ของเรานะ
ดันมาเล่นปลายเขียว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 เวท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 ดันมาเล่นปลายเขียว
เอาปืนเลยกูไม่ได้ลุกเลยกูไม่ได้ลุกกูไม่ได้ลุกมันมีปืนยิงฟรีมันมีปืนยิงฟรี
ยิงให้พี่ยิงให้พี่
ป้ายเขียวอ่ะ
ไอ้ตรงพื้นดินนี่ตรงดินนี่ตรงดินนี่กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำตรงดิน
กลับมาหน้า
คุก
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
กลับมาหน้าคุกให้หมด
ปลายเขียว
หาเพื่อนอีก
ฮัลโหล
หาเพื่อน
ไป
ปลายเขียวหน่อย
ไอ้มึงกลับมาป้ายเขียวให้หมดดิ
บีบีเยอะไป
ซ้ำเสร็จแล้วขนศพมันลงหมดแล้วมันลงหมดแล้ว
เวทมาตรงป้ายเขียวมาตรงป้ายเขียวมาตรงป้ายเขียว
รถมาเล่นตรงคุบรถคันน้อยคันน้อยคันน้อยสวย
มาหน้าป้ายดิ
มาตรงป้ายเขียวดิเวทมาป้ายเขียว
หาเพื่อนนี้มึงหาเพื่อนด่วนๆเลย
อย่าหูดับอย่าหูดับหูดับตายหูดับตายอย่าหูดับ
ไปเยอะมากหูดับโซนเดียวกันโซนเดียวกันมาตรงป้ายเขียว
เฮ้ยเล็บเขียวเล็บเขียว
ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
กันหน่อยมึงเปิดปืนกันหน่อย
ไปเขียวไป
ชุบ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 
เพื่อนหน่อยวิ่งหาเพื่อนหน่อย
ปืนยิงวงนอกให้หน่อยพี่ปืนยิงให้หน่อยปืนยิงให้หน่อยมันถือศพเพื่อนเยอะ ศพเพื่อนเยอะยิงให้เพื่อนหน่อย
ขาหน่อยขาหน่อยขาหน่อยสวยนะเอานะ
มึงทะลุไปไปเขียวมึงทะลุไปไปเขียว
มาไปเขียวมาไปเขียว
ไปเพื่อน
เดี๋ยวนี้มาเล่นลงไปเขียว
เพื่อนโดนอุ้ม
ไหวมึงไหวแล้วเวทมึงไหวแล้วเต็มเลยเวทมึงไหวมึงไหวเว้ย
ได้ยินเสียงเปล่าฮัลโหลเวทได้ยินเสียงผมเปล่ามาเล่นไปเขียวเวท
มาเล่นไปเขียว
มาเล่นไปเขียวไหวเพื่อน
ไปเขียวยิงให้เยอะไปเขียวล้มเยอะไปเขียวล้มเยอะ
ไปเขียวไปเขียวมาเล่นไปเขียว
กลับไปเล่นใบเขียวนะกลับไปเล่นใบเขียวใบเขียว
พื้นดินมันเอาเพื่อนพื้นดินตรง
อยู่ปีให้
เพื่อนดิมึง
ตาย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 ดักกักกักกัก
เล่นไปเขียวเยอะๆหน่อยฮัลโหลมาออฟไปเขียวหน่อย
ไปเขียวหน่อย
โอ้ปืนบนรถมันเยอะว่ะไอ้เหี้ย ปืนบนรถเราตายหมดเลยเหรอวะ
ไปเขียว เอาศพเพื่อนหน่อย
หลังเข้าพี่แบงค์ เบิร์นอยู่เบิร์นอยู่
ชุบกูซี่มึงทำเหี้ยอะไรวะ
ได้ซ้ำดิซ้ำดิ
เดี๋ยวซ้ำเลยเดี๋ยวซ้ำ
ไปมาซ้ำหน่อยเดินเข่ามาไล่ซ้ำหน่อย
ไปกูแล้วไป
ตั้งรถไฟกับไฟป้าเขียว
เอาไปเขียวหน่อยดิฮัลโหล
เขียวไปเขียวไปเขียวชุบเพื่อนลืมมาไปเขียวดิ
ซ้ำนะกูโดนซ้ำนะ
วิ่งหาเพื่อนหน่อยวิ่งหาเพื่อนหน่อยวิ่งหาเพื่อน
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ปืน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 เล่นปืนปืนมึงหาเพื่อน
เห็นปะ
เล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย เกิดมาโดนยิงรัวๆเลยสัตว์จะเอาเพื่อนยังไงอ่ะคุย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ไม่เคยเจอแก๊งไหนกัน
พี่เปิ้ลตามไปพี่เปิ้ลตามไปปีหน้า
แพ้ปืนบนรถมันฟรีอ่ะไอ้เหี้ยปืนบนรถเราแม่งไม่เก็บมันว่ะไอ้สัตว์ ปืนบนรถเราโดน
ทำไมกูถามเนี่ยเมื่อกี้มึงยังพูดอยู่เลยไม่ใช่หรอมึงพูดดิเฮียไอ้น้องเวลามึงโดนนะมึงพูดดังๆ
กลืนไม่ลงสักรอบเลยควาย ต้นเกมทำดีอีกแล้วใช่ แดกไม่ลง
พี่เปิ้ลมาตามดิ เปิ้ลเอาให้ตายดิ
เล่นกับใครก็แพ้ไอ้เหี้ย เล่นกับใครก็แพ้ไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยเล่นกับใครก็แพ้
อย่าหลุดผมที่โรงพยาบาลเลยครับอย่าหลุดผมที่โรงพยาบาลเลยครับ
เสียงมึงหายไปไหนไอ้เด็กเป็ดเสียงมึงหายไปไหนไอ้เหี้ยเด็กเป็ดไอ้ควาย
ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยโอ้เอ๋ยอะไรกันนักกันหนา
พี่เบลตามตายไหมเนี่ยพี่เบล
ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
ไปไม่ทองคำไม่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เบลอุ้มศพเบล
ไปไม่ปลดหนี้ไปไอ้เหี้ย ลองเอ็กพ่อกับมึงอุ้มอยู่เนี่ย
ไหนรถเราอ่ะพี่เดียว
มันอุ้มกูมันบอกว่าให้เอาลองเอ็กดิไอ้เหี้ยมันคิดว่ากูเป็นรองไงไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
เช็คระบบดิ
กูลืมมาห่อมาวะอ้อนอ้อนมึงเอาห่อมาปะ
อยู่ในรถพี่
มีกี่อันมีกี่อัน
เบิกหน้าครูได้เบิกหน้าครูได้
ปืนบนรถเราไม่แข็งว่ะไอ้เหี้ยปืนบนรถเราสู้ไม่ได้
เฮ้ย
ใครปล้นอ่ะใครรีบปล้นอ่ะมันปล้นแล้ว
กดผิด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 
มีใครมีห่อปะ
แม้มีคนห่อไปแล้วเนี่ย
ตอนเราตำรวจยังไม่มานะ ตำรวจยังไม่มานะใจเย็นนะ
ตตลมาเดี๋ยวค่อยเปิดตตลมาป้าค่อยเปิด
ตั้งแต่กูเคยเจอมาแก๊งมึงกากที่สุดไอ้เหี้ย
ตัวกลางเลยเหี้ยตัวโง่เลย
แล้วเอ้ยโทษที
ห่อผมอยู่ในรถอะพี่เดียว
ฮัลโหลพี่ชนโอ้โห
เอาสองห่อแล้วป่ะ
พี่เดียวรถผมอยู่นู่นอ่ะ
ป้าต้องหาห่อก่อน
ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง
รถผมอยู่ในวง
ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
แต่เกือบไหวนะไอ้เหี้ยแดกแล้วแต่แดกไม่ได้เหี้ยมันมีปืนอ่ะมันเกิดมามันทำอะไรไม่ได้เหี้ยมันโดนยิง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 
ไม่ใช่ตองแปด
กูเพื่อนยาก
เฮ้ยป้าหารถป้าหน่อยดิไม่มีห่อวะ
ออน
มีใครมีห่อเผื่อป่ะ
เรียกศพพี่หน่อยพี่เดาวคนเนี่ยขอคนเนี่ย
ฮัลโหลมีใครมีห่อเผื่อใบไหมมีป่ะ
เหี้ยรถมึงมานี่ดิ
ไอ้ไม้
ไม่ใส่
เอาเดี๋ยวไปบ้องเจอแล้วไปบ้องเจอแล้วไปบ้อง
ห่อหายไม่ได้มา
10 10 10 10 14 15 16 20
มีห่อป่ะมีห่อป่ะ
21ประมาณ21 21 22
มี
ไปบ้องได้แล้ว
มึงเลิกเลียเขายังไงกระจอก
ไปบ้องวันนี้ได้
ไหน นี่ไอ้เหี้ยหัวฟ้าด้วยด่ากูเมื่อวานวันนี้มันโดนกูวันนี้มันโดนกู
เกือบไหวใช่แล้วมันถ้าปืนบนรถมันแข็งกว่านี้ได้เลยอ่ะปืนบนรถมันฟรีอ่ะไอ้เหี้ย มันเล่นไม่ได้ เกิดมานอนเกิดมานอนเพื่อนโดนอุ้มคาตีมันไปไม่ถึงไง เหมือนตื่นมาเป็นกระสอบทรายอ่ะ เหมือนกูตื่นมาเป็นพวกกระสอบทรายให้มันซ้อมอ่ะไอ้เหี้ยล้มนอนโดนซ้ำ
เอาวันนี้เอาสอง
ไอ้เสือฮอไอ้เสือฮอ
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าโดนกูแน่สัตว์ระวังบัฟใครเด็กเหี้ยเจอกู บัฟกูเหรอ